Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันยังได้เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่เพิ่ง buff เข้ามาใหม่เลยครับคือ Xeniel นะครับนี่ก็คือตัวไฮไลท์ถัดไปจากเตียวนะครับ มาในยุคที่เขา buff ขึ้นมา เขาสามารถตีไกลขึ้นนะครับมันจะมี stack เพื่อนๆสังเกตดูใกล้ๆ Execute นะด้านบนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับมันจะมีสี่ stack ขึ้นนะครับนี่ แล้ว stack เนี่ยเก็บไม่ได้โอ้โหไม่ได้นานจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอบวกตัวนี้ก่อนหุ่นแล้วเจอกับมาหลอกซะด้วยครับเป็นตัว <laughs> แพ้ทางแบบเต็มระบบลงให้ เพ่งหยิบมาแล้วโดนจะรีวิวครับโดนแก้ทางซะงั้น นี่ฮะเพื่อนๆดูสังเกตนะครับ stack ขึ้นไวมาก กดตีแบบนี้แต่จริงๆอ่ะผมจะเอามาเป็นคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับก็เป็นพลังแฝง Holy Thunder ไปเลยแต่ว่าเออ อยากลองอยากลองแบบเออกระโดดเข้าไปเบิร์นด้วย เถาวัลย์ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองเซิร์ฟๆกันไปก่อนนะครับ โอ้โหไม่ไม่เจ็บเลยโอ้โหพี่ขอโทษครับ ถ้าพี่จะปาดผมขนาดนี้ผมก็ถอยก็ได้
First blood. Enemy double kill.
แต่ก็ เพื่อนๆผมไม่ขึ้นไอเทมรูนพลังแฝงแล้วกันนะครับฟังผมแล้วกันว่าผมออกอะไรมาบ้างนะครับขึ้นหรือว่าเซตอะไรมาบ้าง ซับรูนนะครับ Golden Spirit Stain คือมั่วเลยนะคือมั่วเลยนะครับปกติเขาจะใส่เป็น Golden Protect Prowess ใช่ไหมคราวนี้ก็ไอ้ Stain อ่ะมาได้เรื่องของเวทนะครับเออนี่ก็เป็นแบบคอนเทนต์ฮาแล้วกันนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่ของขึ้นโอบโอบเมจิด้วย โอ้ยพี่ ต้องปาดกูขนาดนี้ <laughs> โตโหดเลยครับทำตัวแบบกลมๆเข้าไว้ ลองเทสไม่อยู่ แต่ก็ถือว่า ถือว่าเราต้องวาร์ปก่อนนะให้เกียรติ ให้เกียรติในการแพ้ทาง ให้เกียรติในการ ว้าว flicker ครับ เย้ย ลงมาด้านซ้ายก่อนรอ skill แล้ว เรียบร้อย
Defeated an enemy.
You have been defeated.
มาด้วยเหรอครับนี่แล้วเป็นเอลสูครับเอลสูป่าอือหือจะซูมแบบ shotgun แต่ว่าไม่โดนครับในจังหวะ เรามาดูด้านบนกันดีกว่าครับด้านบนสามต่อสอง สามต่อสองเพราะด้านล่าง โอ้เรียบร้อยครับ เขาได้เอามังกรไปแล้ว อันนี้ผมขึ้นของมั่วเลยนะครับ ไม่มี warp ซะด้วย
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ว้าว โอ้ถ้าเลือดเยอะ
Double kill.
เลือดเยอะนี่นี่แบบหล่อจัดเลยไฮยาตู้
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ประมาณนี้ครับก็ ขอลอง มันไม่แรงเลยอ่ะเพื่อนๆแต่เร็วแต่เร็วมากนะครับ passive แบบตีไกลนี่แบบเร็วมาก อันนี้เรายอมยอมเขาไปก่อนนะครับแพ้ทางไปแล้วด้วยแล้วก็
ถูก
เสียมังกรไปด้วยครับ แต่ก็แอบแรงอยู่นะ
ระวัง Dark Slayer ให้
เออโอ้โห เรียกง่ายๆครับ เราเป็นทอ เจ๊ใจ เราคว้างค้อนไปได้ครับ โคตรเฟี้ยว คว้างค้อน รอผมมีของเวทก่อนเถอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รอผมมีของเวทก่อนเถอะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
วิ โอ้แล้ว true damage สองตัวครับ
Your team has destroyed a tower.
สานิดนี่ก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ย
An ally has been defeated.
เออเอาเด้
An enemy has been defeated.
ซูมทั้งวันน่ะ
An ally
ซูมทั้งวี่ทั้ง
defeated.
วันน่ะเพื่อน
Ally has been defeated.
เอาแล้วยิงแล้วบ้างครับยิงแล้วสวยครับผม
Defeated an enemy.
ยิงแล้วบ้างครับผมรอ warp ให้เลยถ้าถ้านายแบบเลือด low
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมกลางเพื่อนแต่ว่าตรงนี้นายนายนายต้องเอาตรงนี้ก่อน
โจมตีป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นายต้องเอาในยะตรงนี้ก่อนนะ กดดันครับ คอนพิฆาต ทำยังไงถึงแรงวะเพื่อนๆมีแบบ
Destroyed a tower.
item แบบแนะนำผมไหมปาดค้อนยังไงให้แรงเออลองพิมพ์เข้ามานะครับผมจะได้ไปลองเล่นดู หรือแบบต้องลองแบบโอ้โห Desolate Spirit Stone เลยไหมนะครับ ถ้าเป็น way นั้นก็แบบจะบางหน่อยแต่ว่าผมขอเสิร์ฟในการขอ warp ก่อน จังหวะสวน เฮ้ย ล่างเยอะจังอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้นี่ ให้เกียรติกันหน่อยนี่มันป่าฝั่งเราให้เกียรติกันหน่อย เหินเวหานี่ค้อน ค้อนทะลุมิติ
Team has destroyed a tower.
หลุดมาจากมาเวลหลุดมาจากมาเวล
Ally has been defeated.
ไม่แรงเลยว่ะ แต่ในเรื่องของกระโดดนี่เห็นเห็น damage ชัดเจนเลยนะเพื่อนๆ
ถอย
โดดเถิดไปหา เออเนี่ย ดูดูระเบิดแรงนะครับ skill หนึ่งเฮิร์นไม่ยังยังยังเฮิร์นเอา
ตอนนี้เลือดเหลือน้อยแล้ว
อะไรครับเนี่ยแล้วพี่กระโดด กระโดดไปทะลวงหลังเลยเลย มาแต่ที่เท่าที่ผมอ่านมาในเรื่องของ skill หนึ่งของเซเนียลเขาบอกว่าถ้าเลือดเรายิ่งเลอะเอ้ยยิ่งเยอะนะครับ มันจะยิ่งแรงเออเดี๋ยวลองออกแบบพวกเวทแล้วบวกเลือดไปดูนะครับ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ รู้จักเวลาบีทเอ็กเซล ไม่เอ้ยคลิปรถนี่มันยังตีแรงกว่าเราอีกไหมเนี่ยวาบอย่านะ โอ้ตายสองกูไม่ได้มาช่วยเพื่อนเลยด้วยความรักเพื่อนแบบนี้เราก็ตายแล้วทูนำไปแบบนี้ครับ เธอต้องถอยไปก่อนโตโร่มันแข็งจัดหนึ่งปาดยังไงสิวุฒวัฒน์หนึ่งซุปเบ้นิดหน่อย มาต่อมารองเท้ากันเลยตีนะผมขึ้นมาเป็นโอฟเมจิกแล้วก็อาโกนี่นะครับ ผมไม่ขึ้นไม่ขึ้น item นะ แต่ก็จะบอกให้เลยว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ลองดูว่ามันแรงหรือเปล่า ถ้าไม่แรงก็ไม่ต้องเล่นฮะก็ไปเล่นสายแท้งของมันดีแล้วนะครับ เป็นแบบสาย support เล่นเอาฮาเฉยๆเล่นแบบคลายเครียด กระโดดเข้าไปครับฮิวให้เพื่อน เออฮิวให้อย่างจัด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เย้ย
Ally has been defeated.
เรื่องของเกาะที่ให้เพื่อนผมคิดว่ามันเยอะขึ้นไหมเออเอา skill สามผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจเงี้ยแล้วจะงงๆก็ต้องมาเล่นเล่นเองก็ยังงงอยู่เฮ้ย
Ally has been defeated.
ตัวนี้ไปแล้ว
An ally has been defeated.
รอเพื่อน fight รอ fight กันอีกทีดีกว่านะครับ อะไรเบิ้มเบิ้ม
Enemy.
อือหือโอเคครับพี่เราเราจะชนะได้จริงใช่ไหมใจเย็นๆหน้าเราชนะได้เพื่อนบอกมาแล้วครับแสดงว่าเรายังมีหวังเย้ยโอ้โหยังไม่ทันได้ warp เลยมันมันแรงมากนะครับมันปาดไปตัว damage ตัวเป็นโคตรน่าเกลียดแล้วอีรินในยุคนี้นะครับเป็นสายเวทแล้วสายเวทที่โคตรแรงเลยนะครับเออเท่าที่ผมเห็นนะจากจากที่ลง rank มา
ป้อมเลน Dark ของเรา
จากที่ลง rank มานะครับอีรินเห็นเป็นสายเวทค่อนข้างเยอะแล้วกายภาพน้อยมากนะครับเออเดี๋ยวจะลองลองเล่นดูแล้วกันสำหรับสายเวทว่ามันโดน nerf ล่าสุดนะครับคนเปลี่ยนไปเล่นสายเวทกันหมดเลย Holy Brand เก็บสี่
An enemy has been defeated.
stack แบบนี้ บับ
Ultimate.
บับ โดนเผา
Kill.
เฮ้ย เอาเรื่อง
Enemy has been defeated.
แล้วแต่ก็ถือว่า พลังแฝง พลังแฝงเขาเรียกว่าเถาวัลย์ก็ยังดีนะสลับกับสลับกับเซเนียลนะ ระเบิด skill หนึ่งแล้วก็ด้วยพลังแฝงของเถาวัลย์เรามี execute อีก damage นี่ แทบจะเห็นผลแบบกระโดดใส่ใส่พวกตัวบางๆผมว่าคิดว่าครึ่งหลอดได้เออ แบบไม่ได้พูดแบบ content นะเอาดีๆแบบกระโดดครึ่งหลอดได้เลยฮะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยจะจบกันแล้วเหรอใจเย็นดิของยังไม่ได้เลย เอา warp ให้ก็ได้
Ultimate.
เราเราจะยังแบบ
Team has destroyed a tower.
ไม่จบนะครับ
An ally has been defeated.
จริงๆเราสามารถไปช่วยเพื่อนได้ตั้งนานแล้วผมแต่ผมอยากเล่นต่อยนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
ซอริงออร่าไป ซอริงออร่าอันนี้ได้เป็นเรื่องของเจาะเกาะนะครับแต่ก็มันจะให้พลังชีวิตขึ้นมาด้วยอ่ะ ก็อยากรู้ว่า skill หนึ่งมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ แล้วโดดแบบเหิน เว้ย โอ้โหกำลังจะง้างเลยโดนโดนเอลสูผมยิงธรรมดาไป นี่ครับเอลสูที่แท้จริงมันต้องยิงธรรมดา เริ่มแรงแล้วนะครับสำหรับ skill หนึ่งก็มี เอช พี บวกมาจาก โอบ มันอ่านว่าอะไรวะโอบออฟเมจินะครับโอบเมใจแล้วแต่เพื่อนๆจะอ่านแล้วก็บวกมาจาก Soaring Aura นะครับบวกด้วย rune ที่เป็น Golden Speed เอ้ย Golden นะครับ อืมประมาณนี้ ไหนๆก็มาไหนๆละ <laughs> ขอลองไอ้เจ้านี่หน่อยแล้วกันนะครับ Apocalypse Apocalypse ก็ทำงานทำงานคล้ายๆกับ Omni Arm ในสายกายภาพเลยนะครับเวลาที่เรากด skill แล้วตีเป็นโจมตีธรรมดามันก็จะติดพวก passive ของ Omni Arm passive ของ Apocalypse ทำให้มันแรงขึ้นนะครับตีแรงขึ้นนั่นเอง อู้ดู
Enemy has been defeated.
แต่ แต่เพื่อนช่วยด้วยว่าไม่เห็น damage ที่ชัดเจน เหมือนกระจายคนนะไม่ค่อยเห็นเลย
An enemy has been defeated.
แต่ late แต่ late เริ่มเริ่มเห็นผลนะฮะ เรียกได้ว่าเรากด skill หนึ่ง จาก passive ตีไกลด้วยเออเราก็ได้แบบ Apocalypse ตีตีไกลๆด้วยนะครับ
An enemy has been defeated.
สรรหาเล่นนะ จบแล้วจริงเหรอเพื่อน เอาไม่เด้ บับ
Legendary!
โอ้โหของยังไม่ทันเต็ม แต่แต่คาดได้เลยว่า ถ้าผมคิดว่าของผมตันอะอ่ะพวก ไอตัวที่มันมีปีกชื่ออะไรนะวีร่านะครับ ผมคิดว่าโดด เกินครึ่งหลอด บวกกับพลังแฝงอาถาวันด้วย ไอเทมจากอาโกนี่เองอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเกินครึ่งหลอดเออแล้วมีแบบ ระเบิดจาก Execute ด้วยนะครับผมคิดว่ามันแรงมากนะสำหรับใน patch นี้ที่ buff ขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นสำหรับใครที่เป็น main Xeniel นะผมคิดว่าดีขึ้นมากๆนะครับผมก็จะท้ายตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ